วันนี้เรามาพบกับ ผู้สันทัดกรณีเกี่ยวกับยางนา เพราะว่าเขาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันยางนาเอามาใช้กับรถไถ นะครับ
ครับไอ
แนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
ครับป้อมไพโรจน์วงศ์นายโกฎนะครับกรรมการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลพิมานนะครับ อันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่อง น้ำมันยางนานะครับ น้ำมันยางนานี่มาจากไหนนะครับน้ำมันยางนามาจากต้นยางนานะครับ สมัยโบราณนะครับ ต้นยางนาเนี่ยเราจะมีการจะเอามาออกมาใช้ยังไงนะครับ จะใช้ ขวานนะครับ พวกขวานพวกนั้นหรือมีดพร้าไป เฉาะที่ต้นนะครับ แล้วก็มีการเผา แล้วก็ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งถึงจะได้น้ำมันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องนะครับ แล้วก็ เราปัจจุบันเราจะใช้วิธีการเจาะนะครับ ใช้เหล็กประมาณดอกสว่านประมาณ 5 หุนนะครับ ที่ผมใช้เจาะ แล้วก็เจาะลึกประมาณ 15 เซนนะครับ แล้วก็ จะใช้ หลังจากเจาะเสร็จนะครับ เราก็จะใช้สายยาง เสียบเข้าไปในรูประมาณ1 เซนนะครับ1 เซนแล้วก็ดินน้ำมันอุดนะครับ แล้วก็จะทำให้ น้ำมันยางนานะครับ ไหลเข้าสู่ขวดนี้นะครับ ก็เราก็จะได้อย่างนี้ออกมานะครับเนี่ย3-4 ขวดนี้นะครับ
สมัยก่อนยางนานี่เขาไปเผาเอามาเป็นไอ้ ขี้ไต้เนาะ
ขี้ใต้ครับขี้ใต้ขี้กระบองบ้านเรา แล้วก็เอามาทำใส่ตะเกียงนะครับ แล้วก็จุดนะครับ จุด พอมีน้ำมันก๊าซมาเนี่ย พอมีน้ำมันก๊าซมาก็เลยไม่ได้ใช้น้ำมันยางนา
อืม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
นะครับเราก็ไม่ได้ใช้ยางนา แล้วก็เอาไปทำ ผสมชันทาเรือนะครับไม่ให้เรือรั่ว
อืม อืม
แล้วเราก็เอาไปใส่ตะกร้า แล้วก็ทารอบ แล้วก็ทำเป็นถังน้ำ
อืม
นะครับ ปัจจุบันนะครับที่เราทดลองนะครับ เราก็เอาไปใช้ เราจะได้ส่วนนี้มานะครับ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ เอาน้ำมันยางนา ช่วงแรกก็เอาน้ำมันยางนามาผสม 50-50 ไปสตาร์ทเครื่อง เครื่องรถไถเดินตาม นะครับ สตาร์ทติดจากนั้นปัจจุบันเราก็เอาตัวนี้ หลังจากสตาร์ทติดเราก็เอาตัวส่วนบนเนี่ยนะครับ ไปเติม 100% เลย แล้วก็ใช้น้ำมันยางนา
อืม
100% นะครับ
100%ใช้ได้เลยเหรอ
ใช้ได้เลยนะครับ
ปาดโทษ
แต่ในขั้นอันนี้คือเบื้องต้นนะครับของเกษตรกรแบบ พื้นบ้านเราเนี่ยแหละครับ นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเราอยากให้คนปลูกต้นไม้มากกว่าที่จะ ไปเจาะมาใช้ แต่ว่าประโยชน์ของมันมีมากมายมหาศาลนะครับ มันเป็นทั้ง สมุนไพรเป็นทั้งยารักษาพวก โรคผิวหนัง แล้วก็โรคเชื้อราในเล็บหรืออะไรได้นะครับ ที่สกัดที่เราทำมา จริงๆแล้วมันมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว แต่ปัจจุบันเราไม่ค่อยได้ใช้กันทำให้แบบกลัวลืมนะครับ แล้วก็ต้นยางนาเนี่ยเป็นต้นยางนาที่ในหลวงของเรารัชกาลที่ 9 นะครับ ท่านทรงห่วงใยกลัวสูญพันธุ์ท่านก็ไป ปลูกเพาะปลูกที่สวนจิตรลดาด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นต่อ อันนี้คือขั้นเบื้องต้นนะครับในอนาคตข้างหน้าที่เราทดลองมานะครับโดยเราร่วมมือกับคณะวิจัยนะครับของม.ราชภัฏอุดรนะครับ ก็ถ้าอาจารย์ดร.ปิยาเกตแก้วนะครับดร.ปิยาแก้วนารีนะครับไม่ใช่อาจารย์ดร.สุพร นะครับนี่ก็คือเราก็มีการสกัดนะครับโดยใช้
นี่คือสกัดแล้ว
สกัดนี่คือไบโอดีเซลนะครับ 100% นะครับ
โอ้ โอ้
อันนี้คือไบโอดีเซลนะครับที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ
อืม
จะมีแบบ สกัดแบบขุ่นนะครับอันนี้คือแบบขุ่นแล้วก็จะสกัดออกมา
อืม
ในส่วนนี้นะครับแบบขุ่นก็จะได้แบบนี้แล้วก็ เราก็อาจจะทำหลายครั้งก็จะได้มาเป็นส่วนนี้นะครับ
อืมนี่ใสเลย
ครับ
อืมเหมือนน้ำมัน
นี่ก็ใสสุดเลย
เหมือนน้ำมันพืชเลยเนี่ย
ครับนะครับทีนี้อันนี้จะเป็นแบบใสนะครับหมายถึงว่าเอาส่วนที่ใสเนี่ยครับ
อืม ครับ
มาสกัดตัวข้างบน
อ๋อ
เมื่อกี้นี่หมายถึงตัวข้างล่างนะครับตัวข้างล่างนะครับ
อ๋อตัวข้างล่าง อ๋อได้อีกสีหนึ่ง
อันนี้จะมองเห็นอันนี้ตัวข้างล่างก็คือตัวนี้นะครับ
อ๋อครับ
เรามาสกัดช่วงแรกแล้วก็มาเรื่อยๆ
ครับ
จนได้ตัวนี้
อ๋อ
นะครับทีนี้เราก็
โชว์อีกนิดนึงตรงนี้โชว์
นี่ครับ
นี่คือตัวล่างนะ
ครับตัวละตัวล่างตัวเป็นขุ่นครับ
เอาสกัดแล้วผ่านกรรมวิธีเรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราเอาส่วนที่เป็นใสๆนะครับมาสกัดก็ตัวแรกก็
อ๋อ ใสๆ คือได้ตัวนี้
ตัวนี้ออกมานะครับ
อ่า
แล้วก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ
อ๋อ ยกสูงอีกนิดนึงอ๋อโอ
นะครับนี่คือตัวใสนะครับอันนี้คือไบโอดีเซล
้ใสเลย
100% นะครับ
อ๋อใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ
อืม
มันจะดีกว่าตัวที่เป็นควันขโมงขโมงอย่างนี้นะ
อ๋อ
ตัวส่วนนี้ก็สกัดมาเป็น น้ำมันยางนาเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่นี่จะเป็น พวกกิส ที่เราสกัดแต่ว่าเรามาทานั้นได้นะครับ
<laughs> โอ้เป็นสมุนไพรได้เลย
เป็นสมุนไพรนะครับเราก็มาทา ทำให้ผิวชุ่มชื้น
อ๋อเป็นแบบกลีเซอรีนเลย
ครับ
ทำสบู่ทำน้ำหอมได้นี่
นี่ครับกลิ่นยางนาล้วนๆนะครับลองดูนะครับ
เนาะ อื ม อืม
<laughs> ลองดูนะครับจิ้มไปนะครับยางนาทา ผิวพรรณนะครับ
อ่า อืม อืมกลิ่นมันก็หอมแบบฉุนๆเลยอ่ะ
ครับ
อืม
จริงๆเราก็มาช่วยกันปลูก
หอมแบบธรรมชาติแล้วนี่แหละครับ
ตัวนี้คือเป็นส่วนที่
กรองแล้ว
เราสกัดออกมาแล้วมันเป็นส่วนที่เราไม่ใช้แต่อาจารย์บอกว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อันตรายที่ ตะกอนที่อะไรนะครับแต่ว่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะได้ทำเองเราจะมีห้องแลบของเราเองนะครับโดยที่อาจารย์มาสอนเองอันนี้คือกลีเซอรีนนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนนี้จะเขาก็ไม่ใช้แต่ว่าเราต้องมานั่งคิดใหม่ว่าเราจะไปทำอะไรได้มั่ง
อืม
อันนี้คือนั้นน่าจะเป็นขั้นตอนต่อไปที่เราต้องศึกษานะครับ
อืม
นะครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย
ครับเรามาช่วยกันปลูกยางนายางนาก็ประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างแต่ยางนาก็หลายอย่างเหมือนกันนะครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึงครับตอนจบ
ครับผมก็ป้อมครับ ไพโรจน์วงศ์ในโกฎครับ
ครับ